สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์อิสระแดงเรือน ประธานองค์การคริสตจักรสัมพันธ์ในประเทศไทย และศิษยาภิบาลคริสตจักรในพระคุณจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะแบ่งปันกับท่านทั้งหลายในพระธรรมเอสราบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบครับ
เอสราบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบ
เมื่อศัตรูของยูดาห์และเบนยามิน ได้ยินว่าพวกที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยกำลังสร้างพระวิหารถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล พวกเขาได้เข้ามาหาเซรุบบาเบล และหัวหน้าของตระกูล และพูดกับพวกเขาว่า ให้เราสร้างด้วยกันกับท่าน เพราะว่าพวกเรานมัสการพระเจ้าของท่าน อย่างท่านทั้งหลาย และเราได้ถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ ตั้งแต่วันที่เอสารหัดโดน กษัตริย์แห่งอัสซีเรียได้นำเรามาที่นี่ แต่เซรุบบาเบล เยชูอา และคนอื่นๆที่เป็นหัวหน้าของตระกูลในอิสราเอล พูดกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านไม่มีส่วนกับเราในการสร้างพระนิเวศถวายแด่พระเจ้าของเรา แต่พวกเราเท่านั้นจะสร้างถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ตามที่กษัตริย์ไซรัส กษัตริย์แห่งเปอร์เซียทรงบัญชาไว้แก่เรา แล้วประชาชนแห่งแผ่นดินนั้น ได้ทำให้ประชาชนยูดาห์ท้อถอย และทำให้พวกเขากลัวที่จะสร้าง และได้จ้างที่ปรึกษาไว้ขัดขวางเขา ไม่ให้บรรลุจุดประสงค์ของเขา ตลอดรัชกาลของไซรัส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย แม้ถึงรัชกาลของดาริอัส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย และในรัชกาลอหสุเอรัส ต้นรัชกาลของพระองค์ พวกเขาได้เขียนฟ้องชาวยูดาห์และเยรูซาเล็ม และในสมัยของอาราธาเซอร์ซิส มิชลาม มิตเรดาต และทาเบเอล และผู้ร่วมงานคนอื่นๆของเขา ได้เขียนไปทูลอาราธาเซอร์ซิส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย จดหมายนั้นได้เขียนขึ้นเป็นภาษาอาราเมก และอธิบายด้วยภาษาอาราเมก เรฮูม ผู้บังคับบัญชา และชิมชัยอาลักษ์ ได้เขียนหนังสือปรักปรำเยรูซาเล็ม ถวายกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสดังต่อไปนี้ แล้วเรฮูมผู้บังคับบัญชา ชิมชัยอาลักษ์ กับผู้ร่วมงานคนอื่นๆของท่าน คือพวกผู้พิพากษา พวกผู้ตรวจราชการ ข้าราชการ ชาวเปอร์เซีย คนเอเรก ชาวบาบิโลน ชาวสุกษาคือคนเอลาม และคนของประชาชาติอื่นๆ ผู้ซึ่งโอสนับปา เจ้านายผู้ใหญ่ได้ส่งมาให้อาศัยอยู่ในเมืองของสมาเรีย และในส่วนอื่นๆของมณฑลทางฟากแม่น้ำข้างตะวันตก
พระธรรมเอสราบทที่หนึ่งถึงบทที่สามนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความชื่นชมยินดีของพวกอิสราเอล ถึงสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือการที่พวกเขาได้รับการปลดปล่อยให้กลับมายังกรุงเยรูซาเล็มนะครับเรื่องที่สองเขาได้ตั้งแท่นบูชาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับและเรื่องที่สามเขาได้เริ่มวางรากฐานในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับความชื่นชมยินดีของเขาก็มีปัญหา เพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาเพื่อจะขัดขวางไม่ให้งานการสร้างพระนิเวศ ของพระเจ้าของพวกเขานั้น เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเป็นปฏิปักษ์ของยูดาห์และเบนยามินนะครับ คำว่าปฏิปักษ์คือศัตรูคู่ต่อสู้ คนที่ไม่ปรารถนาดีต่อกันนะครับเขาไม่อยากให้งานของ พวกยิวในการก่อสร้างพระนิเวศพระเจ้านั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่อยากให้งานนั้นไปถึงความสำเร็จเขา เข้ามาเพื่อจะทำทุกอย่างเพื่อจะขัดขวางนะครับ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือเขายื่นความช่วยเหลือนะครับยื่นมือแสดงความเจตนาดีว่าอยากจะช่วยเหลือในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้านะครับข้อที่สองตรงนี้บอกว่า ให้เราสร้างด้วยกันกับท่าน เพราะว่าเรานมัสการพระเจ้าของท่าน อย่างท่านทั้งหลายเราได้ถวายสัตวบูชาแก่พระองค์ ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะครับคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น ลูกครึ่งนะครับคือคนต่างชาติมา แต่งงานกับคนอิสราเอลนะครับเขานมัสการ พระเจ้าพระเยโฮวาห์บ้างแต่ว่าเดียวกันเขาก็นมัสการพระ อื่นๆด้วยนะครับนั้นที่เขาบอกว่าเขานมัสการพระเยโฮวาห์ด้วยนั้นไม่ถูกต้องเป็นความจริงอยู่ส่วนเดียวนะครับแต่ที่เขาแสดงเจตนาดีนั้นเพื่ออยากจะเข้ามามีส่วนและภายหลังก็สร้างปัญหาเกิดขึ้นนะครับแต่ที่เราเห็นตรงนี้คือว่าผู้นำพวกเขาคือเศรุบาเบลเยชูอาและคนอื่นๆนะครับก็พิจารณาแล้วว่าพวกนี้ ไม่หวังดีแน่ๆมาเพื่อจะสร้างปัญหาแน่ๆจึงตอบกลับไปว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีส่วนไม่มีสิทธิ์ที่จะมา ร่วมในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า พวกยิวเท่านั้นพวกเขาเท่านั้นในการจะสร้างพระนิเวศของพระเจ้านะครับข้อที่สามบอกว่าท่านทั้งหลายไม่มีส่วนกับเราในการสร้างพระนิเวศถวายแด่พระเจ้าของเราแต่พวกเราจะสร้างแต่ลำพังถวายพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เขามีความ มั่นใจ ในภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้คือการมาสร้างพระนิเวศพระเจ้าด้วยตัวของพวกเขาเองโดยความเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงดังนั้นเมื่อเขาเห็นว่าคนเหล่านี้เข้ามาด้วยเจตนาที่ไม่ดีนะครับเขาก็ปฏิเสธนะครับ นั้นปฏิปักษ์ของพวกยูดาห์ที่เข้ามาเห็นว่า พวกยิวไม่รับไมตรีของเขานะครับก็ทำอีกแบบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มาแบบหวังดีนะครับแต่ประสงค์ร้ายแต่ ครั้งหลังนี้คือแสดงความร้ายกาจออกมาเลยนะครับพยายามจะข่มขู่ ด้วยทุกวิธีทางเพื่อจะให้พวกยิวท้อใจพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า แล้วประชาชนแห่งแผ่นดินนั้นได้กระทำให้ประชาชนยูดาห์ท้อถอย และกระทำให้เขากลัวที่จะสร้าง พระนิเวศของพระเจ้าและไม่เพียงเท่านั้นเขายังหาคนอื่นที่จะมาร่วมมือกับเขาในการต่อสู้กับชนชาติอิสราเอลในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าด้วยนะครับพี่น้องครับนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญกับเราอีก ตอนหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราทำงานของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอนและเราเองก็มีความสุขใจนะครับแต่ ปฏิปักษ์ของเราทั้งหลายพระคัมภีร์บอกว่าคือผีมารซาตานเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นนั้นไม่พอใจแน่นอนมันพยายามจะต่อสู้ขัดขวางและพยายามจะ ทำทุกวิธีทางเพื่อจะให้เราไม่ไปถึงความสำเร็จในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ว่ามาในรูปแบบไหนก็ตามในรูปแบบที่ดูเหมือนว่าดีเป็นผลประโยชน์ต่างๆที่ให้ให้กับเราหรือว่าเป็นการคุกคามสร้างความยากลำบากต่างๆเข้ามาก็ตาม พระคัมภีร์บอกว่ามานั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลายเสียมันไม่ประสงค์ดีครับมาเพื่อจะขัดขวางคนของพระเจ้าขัดขวางงานของพระเจ้าเราต้องดูตัวอย่างของเซรุบาเบลแล้วก็ผู้นำทั้งหลายนะครับว่า ให้มีความ พินิจพิเคราะห์พิจารณาเสมอว่าสิ่งต่างความเป็นมาเป็นไปต่างๆในงานในภารกิจต่างๆสิ่งที่เข้ามาสิ่งที่เป็นไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างสิ่งไหนมาจากพระเจ้าสิ่งไหนไม่ได้มาจากพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับงานพระเจ้าหลายครั้งก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปมีการต่อสู้ขัดขวางแต่ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเราสงบใจเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเราก็จะสามารถประคับประคองงานของพระเจ้าให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาหรือเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ดังนั้นขอให้พระธรรมตอนนี้เป็นที่หนุนใจเราเป็นข้อคิดเราเราทั้งหลายในการทำพันธกิจของพระเจ้านะครับในการพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็รอคอยต่อพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ